ช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะไปดูความเป็นอยู่ของพะยูนเป็นสัตว์ทะเลที่ชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลอย่างหนึ่งค่ะล่าสุดจากการสำรวจเมื่อปีที่แล้วนะคะพบว่าในท้องทะเลตรังเหลือพะยูนอยู่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบตัวเท่านั้นนะคะซึ่งชาวบ้านก็พยายามหาวิธีการดูแลก่อนที่พะยูนจะสูญพันธุ์ติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองกลุ่มรักตรังปกป้องตรังค่ะ
พะยูนเป็นสัตว์สงวนที่เลี้ยงลูกด้วยนม และกินหญ้าทะเลเป็นอาหาร ปัจจุบันพบได้มากในเขตรอยต่อของเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เพราะบริเวณนี้ยังคงมีหญ้าทะเลแปลงใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันท้องทะเลตรังถูกรบกวนมากขึ้น ทำให้จำนวนพะยูนและหญ้าทะเลลดลง เนื่องจากมีการใช้เครื่องมือประมงบางชนิดที่ผิดกฎหมาย ได้แก่ เบ็ดราไวย์ อวนปลากระเบน และอวนทับตลิ่ง รวมถึงการขนส่งสินค้าทางทะเลที่รุกล้ำเข้ามารบกวน พะยูนจึงเริ่มอพยพไปยังที่อื่นเพื่อหาอาหาร แต่ก็มีที่ตายระหว่างเดินทาง
มีพายุก็ทำให้เรือเรือเรือลากบ้านซึ่งเป็นลากปูนซีเมนต์ล่ม ก็ทำให้พืชหญ้าทะเลในบริเวณอ่าวทองจีนซึ่งเป็นที่อยู่ของพะยูนเสียหาย ไปครึ่งหนึ่งในหมื่นรายเสียหายประมาณห้าพันราย เนี่ยทำให้พะยูน ประสบกับปัญหาเรื่องแล้งหญ้า
เมื่อแหล่งหญ้า ลดลงหรือว่ามีมีการเสื่อมโทรมบ้างเนี่ย ตัวพะยูนเองก็อาจจะเคลื่อนย้ายไปหากินในแหล่งอื่นไปเจอพะยูนเพิ่มขึ้นทางกระบี่และก็ทางตอนใต้กับสตูล ก็ น่าจะเกิดจากการอพยพของพะยูนฝูงใหญ่ที่อยู่ที่บริเวณเกาะลิบงครับ
เทผ่านมาคนในพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปรึกษาหารือถึงการดูแลรักษาพะยูนและมีการทำบันทึกข้อตกลงระหว่างองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรชาวบ้าน ล่าสุด จากการพูดคุยร่วมกัน มีข้อเสนอให้กำหนดเขตคุ้มครองพะยูน โดยให้จังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพหลัก
อาจจะมีการกำหนดเขตหรือการกำหนดโซนนิ่ง มันว่าโซนของการเดินเรือ โซนที่สองก็เป็นโซนควบคุมอุปกรณ์ประมง กรมประมงก็ต้องมาจัดการเรื่องเรื่องเรื่องเครื่องมือประมงที่ไม่ทำลายพะยูน
สัดส่วนในประเทศไทยเนี่ยน้อยมากเลยฝูงใหญ่อยู่อยู่ที่บ้านเรา ท่านถ้าเรารักษามีคุณค่าได้เนี่ย มัน มันหมายว่าสร้างรายได้ครับจังหวัดตรังมันมันมีคุณค่าทางทางจิตใจแล้วก็จะนำสู่เรื่องอื่นอีกมากมาย
พะยูนเป็นความภูมิใจของคนตรัง การดูแลรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้พะยูนอยู่ได้ หากจะมีโครงการพัฒนาใดๆ จะต้องคิดถึงการอยู่ร่วมกับทรัพยากรและชีวิตต่างๆที่ดำรงอยู่ในพื้นที่มายาวนาน นักข่าวพลเมืองกลุ่มรักตรังปกป้องตรังรายงาน